ง่ายมากๆ ขยายเชื้อจุลินทรีย์จาวปลวก สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับเกษตรสุขใจดนัย Channel ทำเกษตรอย่างมีความสุขครับ ท่านผู้ชมครับ ถ้าพูดถึงจุลินทรีย์ ในโลกนี้ก็จะมีจุลินทรีย์ หลากหลายสายพันธุ์ด้วยกันนะครับ แล้วก็มีประโยชน์แตกต่างกันออกไป หนึ่งในนั้นที่เรารู้จักก็คือจุลินทรีย์จาวปลวก จุลินทรีย์จาวปลวกนั้นเขาจะแตกต่างจากจุลินทรีย์อื่นๆทั่วไป โดยจุลินทรีย์ทั่วไปนั้นเขาจะกินน้ำตาลเป็นอาหาร แต่จุลินทรีย์จาวปลวกเขาจะกินข้าวสุก ในครัวของเราเป็นอาหารครับ แล้วประโยชน์ของเขามากมายมหาศาลทีเดียว อาทิเช่น จุลินทรีย์จาวปลวกนั้นสามารถระเบิดดินให้ดินร่วนซุย สามารถไปย่อยสลายอินทรีย์วัตถุ ย่อยกิ่งไม้ใบไม้ ให้เป็นดินได้ ย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ โดยเฉพาะย่อยสลายเศษอาหารในครัวเรือนของเรา ให้เป็นธาตุอาหารของพืชได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนั้นก็ยังสามารถไปดับกลิ่นเศษอาหารบูดเน่า วันนี้ผมเลยจะพาท่านผู้ชม ไปชมวิธีการขยายเชื้อจุลินทรีย์จาวปลวก ติดตามชมกันได้เลยนะครับ มาดูวัสดุอุปกรณ์กันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกก็จะเป็นน้ำซาวข้าวนะครับ นี่ที่เราได้จากของเราเองแล้วก็ ข้างๆบ้านนะครับ ไปก่อให้เขา รินเอาไว้ให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น น้ำล้างก้นข้าวนะครับก้นหม้อนะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะเป็นข้าวที่เหลือครับ ข้าวที่เหลือ ข้าวที่เราหุงเสร็จแล้วที่มันเหลือ กินไม่หมดนะครับ แล้วก็จะเป็นหัวเชื้อนะครับ เป็นเชื้อ อันนี้เราได้มาจากนะครับสวนดึกดำบรรพ์ที่จังหวัด อุบลราชธานีนะครับ อันนี้ก็ได้มาจากน้อง ชัยนะครับ แล้วก็น้องเมธาสิทธิ์ที่สมัย เป็นนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ ช่วยกันทำ โคกหนองนาของอำเภอนางรองนะครับ หรือสั่งซื้อทางออนไลน์ แล้วก็ จะเป็นถังสำหรับ เป็นภาชนะใส่นะครับมีฝาปิดนะครับ มาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ใช้ข้าวที่เหลือจากเรากินแล้ว ครับนำข้าวใส่ลงไป ในถังนะครับ จะใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์จอมปลวกเทลงไปนะครับ แล้วก็ ใช้มือนะครับ นวดข้าว ให้คลุกเคล้ากับ หัวเชื้อจุลินทรีย์นี่ทุกเม็ดเลยนะครับให้ทั่วเลยนะครับ นี่ให้หัวเชื้อเขา จับเมล็ดข้าวทุกเมล็ดนะครับ ต่อจากนั้นก็ใช้น้ำซาวข้าวนะครับเทรดลงไปเลยนะครับ มีเท่าไหร่ก็เทใส่ลงไปเลยนะครับ ตามด้วยน้ำที่เราล้างก้นหม้อข้าวนะครับนี่ ข้าวที่เรา หุงสุกแล้วแล้วก็เรากินที่มันเหลืออยู่ก้นหม้อนะครับเราล้างเทลงไปเลยพร้อมกับข้าวเลยครับ นี่ครับคนไปให้ทั่วนะครับ ให้จุลินทรีย์เขาแตกตัว ไปแทรกอยู่ตามทุกอนูของถังของเมล็ดข้าว เราจะคนไปทางเดียวกันนะครับ แล้วก็ปิดฝา ทิ้งเอาไว้นะครับ วันต่อมาเราก็จะเปิดคนทุกๆวันนะครับ เพื่อให้ จุลินทรีย์เขา แตกตัวแล้วก็ทำงานนะครับ ประมาณสัก 2-3 วันก็จะเห็น ว่าเกิดขึ้น แสดงว่าจุลินทรีย์ก็กำลังจะขยายตัวนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นวันที่ 3 แล้วนะครับ จะมีฝ้าแล้ว เขาจะมีกลิ่นหอมมากครับ หอมเหมือนกับน้ำข้าวหมากครับ เป็นจุลินทรีย์ที่มีกลิ่นหอม เสร็จแล้วเราก็ ปิดฝาไว้เหมือนเดิมครับ เมื่อครบ 15 วัน ดูว่าจุลินทรีย์ขยายตัวหรือว่าสปอร์เขามีเยอะแล้วแล้วก็สามารถนำไปใช้ได้ แค่ผสมกับน้ำเปล่าใส่บัวรดน้ำ เอาไปราดบนวัสดุปลูกหรืออินทรีย์วัตถุให้มันย่อยสลายได้ หรืออาจจะใช้แบบเบาบาง อันนี้ไม่มีเกณฑ์ตายตัวนะครับ ใช้ฉีดพ่น พืชผักของเราได้นะครับ หากเรา ตักจากถังนำไปใช้จะหมดแล้วนะครับ เราก็สามารถ หรือเอาไว้ทำเชื้อต่อไปได้โดยการนำข้าว นะครับนำข้าวมาทำเหมือนเดิมครับนำข้าวมาที่ขยี้หน่อย นะครับให้เขาแตกเม็ดดีๆนะครับก็เทใส่ลงไปครับ เทใส่ลงไปเหมือนเดิม นี่ครับ ก็ใส่น้ำซาวข้าวนะครับ หรือน้ำเปล่านะครับ แล้วก็คนให้ทั่วนะครับ ให้จุลินทรีย์เขาตื่นตัวแตกตัว แล้วก็ทำงาน หากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อรอชม เรื่องราวดีๆในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ